สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ3ก๊กพอดแคสต์กับผมอาจารย์มิกซ์ดร.ณัฐกฤตเปาอินนะครับใน EP นี้ก็มีความมุ่งหมายแล้วครับที่จะอธิบายเรื่องราวการปราบกบฏของขงเบ้งเมื่อยกทัพจำนวนหลายสิบหมื่นเลยนะฮะมุ่งหน้าลงใต้เพื่อจัดการจัดระเบียบชนเผ่านอกด่านอย่างเผ่าม่านเผ่าม่านนั้นก่อนหน้านี้ก็ถือได้ว่าเป็นพันธมิตรแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเมืองประเทศราชนะครับของจกก๊กในสมัยของจักรพรรดิเล่าปี่เล่าปี่นั้นในขณะที่ยกทัพไปทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับไปเข้าตีง่อก๊กก็ได้นำพาเผ่าม่านไปด้วยนะครับโดยในขณะนั้นคนที่เป็นอ๋องแห่งม่านก็คือสโมโขแต่ว่าสโมโขนั้นลาโลกแบบไม่สมัครใจในศึกซึ่งตั้งใจมากนะครับในการต่อสู้ร่วมกันกับเล่าปี่และในเวลาต่อมาก็เข้าใจว่าเบ้งเฮกคนนี้นะครับก็ขึ้นมาแทนสโมโข แต่ว่าเบ้งเฮกนั้นมีความมักใหญ่ใฝ่สูงในตอนแรกก็ไปร่วมมือนะกับโจผีครับในการเป็นหนึ่งในแม่น้ำห้าสายนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยังพอจำได้ใช่ไหมครับว่าโจผีนั้นมีความพยายามเป็นอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวนะฮะที่จะเข้าตีนะฮะจกก๊กเมื่อเล่าปี่ได้เสด็จสวรรคตไปนะฮะด้วยความพยายามที่จะโค่นล้มจักรพรรดิเล่าเซียนที่เพิ่งขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานแต่ว่าขงเบ้งนั้นก็ใช้ปัญญานะครับในการสยบกองทัพแม่น้ำห้าสายแต่ว่าหนึ่งในกองทัพแม่น้ำห้าสายนั้นน่ะก็มีเบ้งเฮกม่านอ๋องครับมาเข้าร่วมด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับแหมเบ้งเฮกนั้นก็แพ้ทางกับขุนพลของฝ่ายจกก๊กไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อขงเบ้งยกทัพลงใต้ในยกแรกที่เจอกันเนี่ยนะฮะเบ้งเฮกก็โดนกลอุบายของบรรดานายทหารทั้งหลายของฝ่ายจกก๊กจนถูกจับตัวนะฮะต้อนไปจนกระทั่งถึงซอกเขานะครับแหมในขณะแรกก็ขี่ม้าครับขี่ม้ากระต่ายแดงขนปุกปุยฮะแล้วก็ไปติดซอกเขาก็ถึงขนาดเฉดหัวม้ากระต่ายแดงขนปุกปุยทิ้งนะแล้วก็กระโดดนะกระโจนขึ้นไปปีนหน้าผาปรากฏว่าพอปีนหน้าผาขึ้นไปนะครับก็ไปเจออะไรฮะไปเจอหน้าอุยเอียนครับโอ้ยอุยเอียนบอกมานี่นั่นคือครั้งแรกครับที่เบ้งเฮกโดนจับตัวพอมาอยู่ต่อหน้าขงเบ้งขงเบ้งก็ถามว่าเบ้งเฮกเอ๋ยเจ้าแพ้แล้วเจ้าจะยอมหรือไม่เบ้งเฮกบอกว่าที่พลาดท่าถูกขงเบ้งจับตัวได้นั้นเป็นเพราะว่าไปติดอยู่ตรงซอกเขาหาใช่ความสามารถของขงเบ้งไม่เบ้งเฮกไม่ยอมรับความสามารถของขงเบ้งจึงบอกว่าลองปล่อยตัวไปสิเดี๋ยวคราวหน้ามาสู้กันแบบแมนแมนขงเบ้งสู้เฮกไม่ได้หรอกโอ้โหเฮกกี้เขาแล้วนะครับเบ้งเฮกผมบางทีผมก็อยากเรียกเฮกกี้เฮกกี้ก็กลับไปครับปรากฏว่าในครั้งที่2เนี่ยนะครับเบ้งเฮกไม่กรีธาทัพมาครับใช้วิธีการนะฮะในการ ตั้งรับตั้งป้อมอยู่ที่ริมฝั่งน้ำแม่น้ำลกสุยนะฮะแต่ว่าอยู่ทางฝั่งใต้นะฮะบอกสั่งบอกให้กองทัพเรือเอาเรือกลับมาทั้งหมดเลยอย่าเอาเรือไว้ทางฝั่งเหนือไม่ต้องไปปะทะให้มาทำการตั้งรับทางฝั่งใต้ใต้แม่น้ำลกซุยแล้วให้ก่อเนินดินขึ้นมาสูงๆพูนๆเลยนะขงเบ้งก็ข้ามมาไม่ได้ครับนะถึงแม้ในระยะแรกนั้นจะให้ม้าใต้นั้นไปขึ้นฝั่งนะครับทางแถวซาโขนะฮะซึ่งเป็นคอคอดนะครับแล้วก็น้ำตื้นมากเลยทีเดียวแต่ก็เจอแม่น้ำที่เป็นพิษในช่วงเวลากลางวันแต่โชคดีครับได้ชาวบ้านมาช่วยสุดท้ายก็สามารถตัดสบงเสบียงได้แล้วก็ทำการเข้ารบกับฝ่ายกองทัพของเผ่าม่านและสุดท้ายครับเบ้งเฮกกำลังดื่มกินอย่างสบายใจคิดว่าทุกอย่างปลอดภัยแต่ลูกน้องครับจับมัดตัวส่งขงเบ้งซะอย่างนั้นนั่นคือการถูกจับครั้งที่2ของเบ้งเฮกครับนะเบ้งเฮกก็ไปอยู่ต่อหน้าเบื้องหน้านะครับของท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งก็ยังยโสโอหังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับไม่ยอมแพ้ขงเบ้งนั้นมีใจอยากจะให้เบ้งเฮกนั้นยอมแพ้ด้วยใจลูกน้องของเบ้งเฮกจำนวนมากมายมหาศาลนั้นก็ยอมแพ้ขงเบ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ย แต่เบ้งเฮกก็ไม่ยอมแล้วครับเขาเป็นอ๋องอยู่นะฮะเขาก็กลัวเหมือนกันที่จะต้องสูญเสียสถานภาพความเป็นอ๋องความเป็นผู้นำของเผ่าม่านซึ่งแหมเพิ่งจะขึ้นมาไม่นานแล้วครับเขาอยากจะอิ่มเอมนะครับกับอำนาจแล้วครับขงเบ้งก็ถามว่ายอมหรือไม่ล่ะเบ้งเฮกเบ้งเฮกบอกไม่ยอมไอ้แบบนี้มันไม่ใช่ฝีมือของขงเบ้งจะมาภูมิใจอะไรไอ้ลูกน้องคนไม่ดีมันมัดตัวมาส่งเนี่ยลูกน้องมันทรยศเป็นงูเห่ามาส่งแล้วขงเบ้งเก่งตรงไหนขงเบ้งบอกอ้าวเข้าใจละถ้าเช่นนั้นข้าจะปล่อยท่านไปอีกนะเบ้งเฮกเบ้งเฮกก็บอกว่าดีสิปล่อยข้ากลับไปแล้วคราวหน้านะมารบกันให้รู้ดำรู้แดงแบบลูกผู้ชายถ้าคราวหน้าจับตัวเบ้งเฮกได้อีกเบ้งเฮกก็จะยอมเฮกก็จะยอมเฮกกี้ก็จะยอมต่อขงเบ้งนะไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลใจไปอีกขงเบ้งก็ปวดหัวปวดเหตุแล้วครับ annoying จริงๆเลยเบ้งเฮกขงเบ้งก็เลยบอกไปยังเบ้งเฮกว่าเบ้งเฮกถ้าข้าจับตัวท่านได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะอย่าหาว่าข้าโหดกับเจ้านะขงเบ้งก็เลยบอกให้ลูกน้องนะครับทำการแก้มัดเบ้งเฮกแล้วก็พาเบ้งเฮกนะไปดูกองทัพอันเกรียงไกรของขงเบ้งไปดูศาสตราวุธคลังอาวุธอาหารการกินเสบียงกลางต่างๆแล้วขงเบ้งก็บอกว่านี่เบ้งเฮกเจ้าดูนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุโทโธปกรณ์เสบียงกลางข้าก็พรั่งพร้อมทหารเองก็มีวินัยดูตัวแถวนี่พวกเจ้าจะมาสู้ข้าได้อย่างไรข้าไปที่ไหนที่นั่นจะต้องพ่ายแพ้และยอมสีโรราบไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะพลาดในการไม่ได้รับชัยชนะแล้วเจ้าเป็นใครเบ้งเฮกเจ้าไม่มีทางสู้ข้าได้ถ้าเจ้ายอมแพ้ตอนนี้เมื่อข้าขงเบ้งกลับไปจะไปกราบทูลต่อจักรพรรดิเล่าเซียนให้ทรงมีพระราชโองการแต่งตั้งให้เจ้ายังคงเป็นอ๋องแห่งม่านเหมือนเดิมแล้วให้สืบต่อทางสายเลือดอีกด้วยเจ้าคิดว่าอย่างไรเบ้งเฮกก็เอาก็ได้เดี๋ยวกลับไปคือตอนนี้เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่ข้าเบ้งเฮกหรอกขงเบ้งก็ถามว่าปัญหาอยู่ที่อะไรเบ้งเฮกบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ข้าหรอกมันอยู่ที่ลูกน้องของข้า ปล่อยให้ข้าไปเกลี้ยกล่อมบรรดาบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าเสียก่อนแล้วหลังจากนั้นข้าจะกลับมาเพื่อสวามิภักดิ์ต่อท่านขงเบ้งจะเป็นยังไงกันล่ะท่านขงเบ้งขงเบ้งก็บอกได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ให้ นำเอาอาหารไปให้ลูกน้องไปส่งขึ้นเรือข้ามฟากนะครับนะไปจนกระทั่งถึงฝั่งใต้นะฮะของแม่น้ำลกซุยครับแล้วก็อำลาทหารที่มาส่งแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าสิ่งแรกที่เบ้งเฮกทำหลังจากที่กลับไปถึงค่ายของเบ้งเฮกที่ฝั่งใต้ของแม่น้ำลกซุยคือเบ้งเฮกทำอะไรครับเบ้งเฮกให้ลูกน้องครับปลอมตัวเป็นทูตของขงเบ้งแล้วไปล่อลวงนะฮะนายพลสองถ้ำอย่างสุนากับห้วยหลำท่านผู้ชมครับสุนากับห้วยหลำนั้นเป็นไส้ศึกของขงเบ้งเสียแล้วเพราะว่าเป็นคนช่วยกันมัดตัวนำเบ้งเฮกไปส่งให้กับขงเบ้ง เบ้งเฮกแค้นตรงนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับส่งลูกน้องไปลวงว่าเป็นทูตของฝ่ายจกก๊กเป็นทูตของฝ่ายขงเบ้งเมื่อไปถึงเสร็จปุ๊บอาศัยจังหวะจัดการจนนายพลสุนาและนายพลห้วยหลำลาโลกแบบไม่สมัครใจไปทั้งคู่ปิดฉากนายพลสองถ้ำไปด้วยโดยปริยายเลยทีเดียวครับ โอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเบ้งเฮกนี่โหดเหี้ยมมากเลยทีเดียวนะครับเขาไม่รอมชอมนะฮะกับลูกน้องที่ทรยศหักหลังนะฮะพอมีโอกาสได้กลับไปเนี่ยก็ทำการจัดการจนสุนากับห้วยหลำนายพลอีก2ถ้ำนะฮะจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจซึ่งมาบัดนี้เนี่ยนายพล3ถ้ำไม่เหลือแล้วนะครับและนี่คือสัญญาณหนึ่งนะครับที่เบ้งเฮกนั้นไม่ได้จะทำการสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้งดังที่ปากของเบ้งเฮกว่านะครับตอนแรกเบ้งเฮกบอกกับขงเบ้งว่าจะกลับไปเกลี้ยกล่อมให้ลูกน้องมาเข้าพวกกับขงเบ้งอันนี้มันเป็นทางกลับกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าลูกน้องเกือบทั้งหมดของเบ้งเฮกนั้นอยากจะไปสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้งแต่เบ้งเฮกทำการสังหารนะลูกน้องอย่างสุนากับห้วยหลำที่พร้อมจะไปสวามิภักดิ์กับขงเบ้งชัดเจนครับแบบนี้ชัดเจนถ้าขงเบ้งมีสายข่าวอยู่แถวนั้นก็จะรู้เลยว่าเบ้งเฮกนั้นคิดไม่ซื่อเป็นแน่แท้นี่เป็นหนึ่งในอาการเป็นสัญญาณที่บ่งบอกคราวนี้เนี่ยเบ้งเฮกก็ดำเนินการตามสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับต้องการปกปักรักษาเผ่าม่านอันเป็นที่รักยิ่งนะฮะของเบ้งเฮกนะฮะเพราะเบ้งเฮกก็เป็นผู้ปกครองสูงสุดเป็นอ๋องอยู่แล้วไม่อยากจะมีใครอยู่เหนือตัวเองจึงให้ลูกน้องเนี่ยยังคงรักษาด่านนะครับที่ทำเป็นเนินดินบริเวณทางตอนใต้นะฮะของแม่น้ำลกซุยเอาไว้ส่วนตัวของเบ้งเฮกนั้นก็ได้นำกำลังทหารไปส่วนหนึ่งครับเพื่อจะไปปะทะกับม้าใต้ในบริเวณที่ม้าใต้นั้นไปตัดเสบียงตรงนั้นก็คือหุบเขาเฉียสันกุ เบ้งเฮกไปที่หุบเขาเฉียสันกุเพื่อทำการปะทะต่อสู้รบราฆ่าฟันกับมาใต้แต่พอไปถึงแล้วปุ๊บเนี่ยเงียบเป็นเป่าสากเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเพราะว่าไม่มีทหารของฝ่ายจกก๊กอยู่ตรงนั้นเลยเบ้งเฮกก็เกิดความฉงนสงสัยเป็นยิ่งนักว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะจึงได้ไปเที่ยวตะเวนหาไปเจอชาวบ้านเดินไปเดินมาอยู่นะเบ้งเฮกก็เลยถามว่านี่เจ้าชาวบ้านก็ท่านเบ้งเฮกเบ้งเฮกก็เลยถามไปว่านี่เจ้าเห็นทหารฝ่ายจกก๊กบ้างหรือไม่ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้พวกนั้นน่ะเลยกลับไปแล้วเบ้งเฮกก็เลยถามว่าเอากลับไปหมายถึงว่าข้ามแม่น้ำลกซุยกลับไปแล้วเอาพวกสบงเสบียงไปด้วยใช่ไหมชาวบ้านบอกใช่ข้ามแม่น้ำกลับไปนู่นแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วข้ามไปแล้วแล้วก็เอาอาหารสบงเสบียงไปด้วยเบ้งเฮกก็รู้ว่าตอนนี้นะฮะในดินแดนฝั่งใต้ของแม่น้ำลกซุยนั้นไม่มีทหารฝ่ายของจกก๊กเหลืออีกเลยเบ้งเฮกจึงได้กลับไปที่ค่ายของตัวเองนะครับเพื่อไปทำการระดมสมองกับลูกน้องญาติพี่น้องต่างๆนะฮะที่ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยนะครับซึ่งในที่แห่งนั้นเนี่ยก็เชื่อว่ามีน้องชายของเบ้งเฮกที่ชื่อว่าเบ้งฮิวอยู่เบ้งเฮกจึงได้ทำการเรียกให้เบ้งฮิวนั้นมาเข้าพบตนเองด้วยเบ้งฮิวก็ถามว่าพี่เฮกพี่เฮกกี้มีอะไรจะถามก็ถามอ่ะอาฮิว <laughs> เบ้งเฮกอาฮิวขงเบ้งนั้นเราไม่ยอมแพ้เป็นแน่แท้แต่ข้ามีอะไรจะบอกเจ้าสักนิดหนึ่ง <laughs> ก่อนหน้านี้เจ้าขงเบ้งลำพองใจ พาข้าเบ้งเฮกนั้นไปตรวจตราวินัยทหารไปดูคลังแสงไปดูเสบียงกลางตอนนี้ข้ารู้จุดทั้งหมดแล้วจะจัดการทัพของขงเบ้งนั้นไม่ใช่เรื่องยากเรารู้เขาแต่เขาไม่รู้เราเพราะว่ามาบัดนี้เบ้งเฮกสามารถทำลายกองทัพขงเบ้งได้เป็นแน่แท้เพราะเรารู้ตรอกซอกซอยในค่ายของขงเบ้งรู้จุดอย่างมากมายและแน่นอน เบ้งฮิวก็เลยถามว่าพี่เฮกมีแผนอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวน้องฮิวจะจัดการให้เบ้งเฮกก็เลยมอบแผนไปว่าจะให้นำพวกแก้วแหวนเงินทองของมีค่าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทองมุกงาช้างเขาวัวเพชรพลอยเอาไปทำให้เป็นสวย ให้ขงเบ้งให้มันตายใจแล้วถ้าได้สัญญาแล้วให้ทำหนังสือมาบอกแบบโดยด่วนข้าจะนำกองทัพในตอนที่ขงเบ้งเผลอเข้าไปจับตัวขงเบ้งเล่นงานให้อ่านเลยทีเดียวเบ้งฮิวจะเข้าใจแผนของข้าไหมเบ้งฮิวก็เลยบอกว่าพี่เบ้งเฮกข้าเข้าใจแผนของพี่เป็นอย่างดีหลังจากนั้นเบ้งฮิวครับก็พาลูกน้องไปประมาณ100 คนเศษนะครับถ้านำไปมากเนี่ยเดี๋ยวฝ่ายขงเบ้งก็จะกระโตกกระตาก <laughs> ก็มีความคิดของเขาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวขงเบ้งจะเข้าใจไปว่าไม่ทำศึกอะไรต่างๆเพื่อเป็นการแสดงถึงความจริงใจแบบปลอมๆก็จะนำทหารไปประมาณ100 คนเศษเบ้งฮิวก็เลยนำพวกแก้วแหวนเงินทองเพชรพลอยอะไรต่างๆของมีค่านะครับที่เบ้งเฮกเนี่ยต้องการที่จะทำให้ขงเบ้งตายใจก็ข้ามแม่น้ำลกซุยไปพร้อมกับลูกน้องประมาณ100 กว่านายปรากฏว่าพอข้ามไปเจออะไรล่ะครับไปเจอทหารยามชายฝั่งครับนั่งอยู่ตรงนั้นโอ้ย ทหารเห็นเบ้งฮิวมาเอ้ยนี่มันพวกเผ่าม่านนี่โอ้โหเข้าไปควบคุมตัวกันหมดเลยครับเบ้งฮิวบอกเอ้ยเข้ามาดีเข้ามาดีทหารพวกนั้นนะครับเป็นลูกน้องของม้าใต้ครับโอ้โหก็เลยม้าใต้ก็เลยทราบเรื่องนี้นะฮะรู้ว่าโอเคเบ้งฮิวมาเนี่ยไม่ได้มาร้ายนะฮะแต่จริงๆในใจผมเชื่อว่าม้าใต้รู้แล้วครับแต่เอาเป็นว่าม้าใต้ทำทีรู้ว่ามาดีเอาเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนขอข้าส่งทหารเข้าไปรายงานให้ท่านสมุหนายกขงเบ้งได้ทราบก่อนว่าท่านเบ้งฮิวเนี่ยมาขอเข้าพบท่านขงเบ้งปรากฏว่านะทหารก็เข้าไปรายงานให้ท่านสมุหนายกขงเบ้งที่อยู่ในกระโจมกำลังทำการประชุมหน้าดำคร่ำเครียดนะฮะอยู่กับม้าเจ๊กเจียวอ้วนบิฮุยลิคีอะไรกำลังวางแผนสระตะว่าจะทำการจัดการอย่างไรดีปรากฏว่าทหารก็มารายงานว่ามาบัดนี้เบ้งฮิวน้องชายของเบ้งเฮกนั้นได้นำแก้วแหวนเงินทองของมีค่าทั้งหลายจะนำมามอบเป็นของที่ระลึกของชำร่วยนะให้กับท่านขงเบ้งขงเบ้งก็ยิ้มมุมปากแล้วครับเอ้ยข้ารู้แผนแล้วก็ทำการชำเลืองสายตาไปมองที่ม้าเจ๊กที่ปรึกษากองทัพที่ขงเบ้งมีความนับถืออย่างมากเลยทีเดียวนะฮะมีความรักความชอบในความสามารถเขามีความมั่นใจในความสามารถของม้าเจ๊กเป็นมากมายขงเบ้งชะไม้ชายตามองไปที่ม้าเจ๊กท่านม้าเจ๊กท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ม้าเจ๊กก็ชะไม้ชายตามาที่ขงเบ้งแล้วบอกว่าเห็นทีเราจะใจตรงกันเอาอย่างนี้กันแล้วกันท่านขงเบ้งเดี๋ยวข้าจะเขียนสิ่งที่ข้าคิดเอาไว้ในกระดาษแล้วมอบให้ท่านลองไปดูซิว่าคิดเหมือนกันไหมม้าเจ๊กก็ทำการเขียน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 อยู่พักหนึ่งแล้วก็ทำการส่งไปให้กับขงเบ้งขงเบ้งเห็นข้อความที่ม้าเจ๊กแอบเขียนมาให้ก็หัวเราะคำโตเลยทีเดียวแล้วครับโอ้โหฮาใหญ่เลยตบมือโอ้ก็ตบเข่าตบมืออะไรต่างๆโอ้ยยอดเยี่ยมจริงๆท่านม้าเจ๊กความคิดของท่านม้าเจ๊กนั้นเหมือนกับข้าเหมือนกับข้าจริงๆ <laughs> เรื่องนี้ข้าเตรียมแผนเอาไว้แล้วข้าเตรียมแผนเอาไว้แล้ว ขงเบ้งนั้นรู้ทันกลของเบ้งเฮกกับเบ้งฮิวจึงได้ตระเตรียมนะครับเรียกทหารไม่ว่าจะเป็นอุยเอียนจูล่งอองเป๋งกวนศกม้าตรงอะไรต่างๆมาทำการประชุมแผนนะครับว่าเขารู้ว่าคืนนี้เนี่ยเบ้งเฮกจะต้องบุกมาเป็นแน่แท้ แผนตื้นๆนะเบ้งเฮกต้องการที่จะวางอุบายหลอกให้ขงเบ้งตายใจนะโดยส่งให้เบ้งฮิวนั้นมาทำให้ขงเบ้งนั้นไขว้เขวคิดว่าเบ้งเฮกนั้นจะยอมแพ้แต่ทว่าพอขงเบ้งตายใจในช่วงที่ไม่ได้ป้องกันตัวเบ้งเฮกก็จะนำกำลังทหารบุกเข้ามาแล้วมาโจมตีค่ายของขงเบ้งขงเบ้งก็เล่าบอกว่า ให้ทำนู่นทำนี่ในที่สุดครับเมื่อเวลาผ่านไปมีทหาร2คนที่เป็นเผ่าม่านเดินทางข้ามน้ำแม่น้ำลกสุยกลับไปที่ค่ายของเบงเฮกไปรายงานให้เบงเฮกได้ทราบว่ามาบัดนี้ท่านเบ้งฮิวได้ฝากข่าวมาบอกว่าคืนนี้ช่วงเที่ยงคืนให้ท่านเบ้งเฮกนำกำลังทหารรบพิเศษของเผ่าม่านบุกไปที่ค่ายของขงเบ้งได้เลยเพราะว่าตอนนี้ขงเบ้งนั้นตายใจแล้วข้าจะทำให้ขงเบ้งตายใจและตอนนี้ก็เริ่มตายใจแล้วด้วยท่านเบ้งเฮกท่านรู้ตรอกซอกซอยในค่ายของขงเบ้งแล้วเพราะว่าขงเบ้งพาไปดูก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นท่านดำเนินการได้เลยนะเบ้งเฮกก็ดีใจมากรอเวลา2ยามก็คือประมาณเที่ยงคืนนะครับที่จะนำกำลังทหารรบพิเศษสักประมาณ1กองร้อยบุกเข้าไปแบบเงียบๆแล้วทำการจัดการให้ขงเบ้งนั้นจะต้องลาโลกแบบไม่สมัครใจตามแผนของเบ้งเฮกแล้วก็เบ้งฮิวซะเลย ปรากฏว่าตัดภาพมาที่ค่ายของขงเบ้งนะครับทางด้านตอนเหนือของแม่น้ำลกสุยโอ้โหกินข้าวกันอร่อยนะครับเครื่องดื่มมันฉมงโฉงเฉงขงเบ้งสั่งให้ลูกน้องครับมอมเครื่องดื่มกับเบ้งฮิวและบรรดาทหารอีก100 คนเศษเพราะว่าขงเบ้งได้ทำการสอบถามเบ้งฮิวว่าคนเหล่านี้คือใครเบ้งฮิวบอกโอ้ยคนพวกนี้เหรอเป็นพวกโลจิสติกขนของอย่างเดียวแต่ว่าพอขงเบ้งนะฮะทำการพินิจพิเคราะห์พิจารณาถึงรูปร่างหน้าตาถมึงทึงนะตัวใหญ่กำยำมือไม้นี่ใหญ่นะจับอาวุธมาเยอะดูรู้เลยครับว่านั่นคือนักรบฮะแล้วก็เป็นรบพิเศษซะด้วยขงเบ้งสั่งให้ลูกน้องครับซึ่งอยู่ตรงแถบนั้นเนี่ยทำการมอมเครื่องดื่มแล้วก็แอบใส่ยาเข้าไปครับ ทำให้เกิดอาการชานะปรากฏว่าพอถึง2ยามครับเที่ยงคืนนะพวกเบ้งฮิวกับลูกน้องเนี่ยตัวชาครับขยับไม่ได้ครับมึนด้วยฮะชาด้วยฮะทีนี้เนี่ยเบ้งเฮกเขาก็พาลูกน้องรบพิเศษของฝ่ายเผ่าม่านเนี่ยข้ามน้ำลกซุย นะขึ้นมาทางเหนือ เข้าไปที่ค่ายของเบ้งปรากฏว่าสะดวกโยธินแล้วครับแหมโปร่งโล่งสบายไม่มีใครเลยทีเดียวบุกเข้าไปนะในประตูหน้าไม่มีใครบุกเข้าไปตรงกระโจมครับกะที่จะเข้าไปทำการโจมตีแบบสายฟ้าแลบไม่มีคนอีกครับเข้าไปที่กลางค่ายครับเห็นกระโจมมีไฟตะเกียงลิบหลีลิบหลีลิบหลีอยู่เข้าไปดูปรากฏว่าใครโอ้ยเห็นเป็นน้องชายตัวเองครับเบ้งฮิวครับกำลังแบบสลบเหมือดครับทหารบางคนก็คือแบบตาเหลือกขึ้นมานะครับปากชี้เอามือชี้ไปที่ปากพูดไม่ได้ครับชาไปหมดเลยฮะโดนขงเบ้งวางยาซะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเบ้งเฮกก็รู้ตัวแล้วครับว่าตนเองกับคณะรบพิเศษนะฮะ1กองร้อยเนี่ยนะครับโดนแผนของขงเบ้งเข้าแล้วนะก็พยายามที่จะถอยหนีแต่ปรากฏว่าทหารฝ่ายของลูกน้องขงเบ้งนั้นมาโจมตีกันอย่างมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของอุยเอียนฝ่ายของจูล่งโอ้โหโดนจับตัวกันจับเป็นกันมากมายมหาศาลบ้างก็ยอมจำนนบ้างก็โดนลาโลกแบบไม่สมัครใจถ้าไม่ยอมสวามิภักดิ์เบ้งเฮกนั้นจะต้องเอาตัวรอดครับเห็นเรือลำน้อยมานะฮะมีคนอยู่บนเรือประมาณ 4-5 คนวิ่งไปที่เรือครับโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยปรากฏว่าเข้าใจว่าเป็นทหารเผ่าม่านแต่นั่นเป็นม้าใต้ครับกับลูกน้องโอ้โหมาแล้วครับมารับตัวหลอกเบ้งเฮกครับให้มาที่เรือลำน้อยแจวมานะนึกว่าลูกน้องตัวเองเผ่าม่านม้าใต้ก็เลยจับกุมตัวครับ เอาเบ้งเฮกมัดแล้วไปส่งให้ขงเบ้งอีกครั้งอีกคราเป็นการถูกจับครั้งที่3แล้วนะครับของเบ้งเฮกไปอยู่ที่เบื้องหน้าของท่านสมุหานายกขงเบ้งเลยทีเดียวแล้วครับขงเบ้งก็เลยนะฮะมองหน้าเบ้งเฮกครับนะเมื่อเบ้งเฮกมาอยู่ที่ต่อหน้าขงเบ้งเนี่ยโอ้ยขงเบ้งเขาก็มองหน้าครับแล้วก็เย้ยหยันนิดนึงว่าเจ้าโดนจับ3ครั้งแล้วนะเบ้งเฮกเจ้ายังไม่ยอมอีกเหรอ เจ้าจะยอมสีโรราบไหมเนี่ยนะ3ครั้งแล้วนะเบ้งเฮกเบ้งเฮกบอกว่าการที่ท่านจับข้าได้ครั้งที่3เนี่ยมันไม่ใช่ฝีมือของท่านหากแต่ว่ามันเป็นเพราะความโลภโมโทสันและความด้อยสติปัญญาของน้องชายของข้าอย่างเบ้งฮิวมิฉะนั้นเนี่ยท่านจับข้าไม่ได้หรอกนะมันไม่ใช่ความผิดพลาดของข้าเลยก็ยังปากแข็งก็ยังแถจนสีข้างนี่โอ้โหเรียกเลยว่าแคกแคกเลยนะขงเบ้งก็นี่เจ้ายังไม่ยอมแพ้อีกหรือนะฮะเบ้งเฮกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อเจ้ายังไม่ยอมแพ้ข้าจะปล่อยเจ้าอีกโอ้ยปล่อยอีกแล้วครับ3ครั้งแล้วฮะจับ3ครั้งปล่อย3ครั้งแล้วเบ้งเฮกบอกถ้าท่านปล่อยข้าไปคราวนี้ข้าจะไประดมคนที่เป็นเครือญาติวงตระกูลทั้งหมดเลยแล้วมาทำศึกใหญ่กับท่านเอาให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยปะทะกันแบบตรงๆไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแล้วถ้าคราวต่อไปเนี่ยข้าแพ้แล้วท่านจับข้าได้อีกข้าก็จะยอมศิโรราบต่อท่านโอ้เบ้งเฮกบอกว่าเบ้งเฮกยอมศิโรราบต่อขงเบ้งหากขงเบ้งนั้นจับตัวเบ้งเฮกได้อีกครั้งนี่3ครั้งแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับขงเบ้งก็บอกว่าเอาละเบ้งเฮกข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้แต่คราวนี้เจ้าต้องไปศึกษาตำราพิชัยสงครามไปวางแผนให้ดีให้รอบคอบจัดเตรียมกองทัพให้ดีเชียวนะ เจ้าจะได้ไม่เสียใจในภายหลังถ้าข้าจับตัวเจ้าได้ขงเบ้งสั่งให้ลูกน้องทำการแก้มัดเบ้งเฮกครับ แล้วพาให้ลูกน้องไปส่งเบ้งเฮกข้ามแม่น้ำลกซุยไปส่งถึงค่ายเลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ย ก็ทำการปล่อยนะพวก นายทหารชั้นผู้ใหญ่นายทหารระดับนายกองและนายทหารทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งในใจของขงเบ้งนะฮะว่าโอ้ปล่อยอีกแล้วนะฮะใจดีจริงๆเบ้งเฮกนั้นก็ล่องเรือไปนะครับที่ขงเบ้งไปส่งไปจนกระทั่งถึงฝั่งทางใต้นะของแม่น้ำลกซุยก็เห็นมีนายทหารคนหนึ่งนั่งจังก้าอยู่ครับเอากระบี่ชี้หน้าเบ้งเฮกครับแหมเพิ่งขึ้นเพิ่งลงจากเรือนะมีนายทหารผู้หนึ่งเอามือเอาดาบนะฮะกระบี่เนี่ยชี้หน้าเบ้งเฮก นั่นคือม้าใต้ครับม้าใต้นั้นบอกว่าเบ้งเฮก3ครั้งแล้วนะอย่าให้จับได้อีกครั้งนะ คราวนี้เนี่ยจัดหนักแน่ แล้วไม่ใช่แค่ม้าใต้ที่อยู่ตรงนั้นครับมีจูล่งด้วยครับโอ้โหปักธงจกกกเลยครับแล้วก็ทำการสำทับนะฮะพูดไปยังเบ้งเฮกว่าท่านสมุหานายกขงเบ้งนั้นมีเมตตามีน้ำใจกับเจ้าหลายต่อหลายครั้งนะอย่าลืมสิ่งนี้เชียวนะอย่าได้ลืมบุญคุณของท่านขงเบ้งเชียวนะเบ้งเฮกก็พลาออกจากม้าใต้กับจูล่งบอกโอเครู้รู้รู้แล้วก็รีบเดินทางต่อไปเพราะว่าค่ายนะฮะของเบ้งเฮกที่อยู่ตรงฝั่งน้ำฝั่งทางด้านทิศใต้เนี่ยโดนยึดไว้หมดแล้วโดยม้าใต้กับจูล่งก็เลยทำการเดินทางไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้พ้นเขตค่ายของตัวเองปรากฏว่าไปเจออุยเอียนครับไปตั้งทัพอยู่บนเขาเลยทีเดียวครับ อุยเอียนตวาดนะใส่เบ้งเฮกครับเบ้งเฮกกำลังควบม้าผ่านมาอุยเอียนอยู่นะเชิงเขาเนี่ยนะตะโกนบอก ตอนนี้ข้ายึดไว้หมดแล้วบริเวณเขาตรงนี้ชัยภูมิที่มั่นสำคัญของเจ้าเป็นของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยเจ้าอย่าได้คิดว่าจะทำการศึกแบบเดิมๆไม่มีนวัตกรรม <laughs> ไม่มีทางหรอกตอนนี้โดนยึดจุดสำคัญจุดยุทธศาสตร์ไว้หมดแล้วถ้าจับเจ้าได้คราวหน้านะเบ้งเฮกเจ้าต้องลาโลกแบบไม่สมัครใจด้วยน้ำมือของอุยเอียนเป็นแน่แท้โอ้โหเบ้งเฮกครับหัวซุกหัวซุนครับเอ้ยรู้แล้วพาลูกน้องครับหัวซุกหัวซุนครับกลับไปที่ถ้ำฮะของเบ้งเฮกด้วยความหัวซุกหัวซุนเลยทีเดียวแล้วครับมา เบ้งเฮกนั้นต้องหัวซุกหัวซุนไปอยู่ที่ถ้ำของตนเอง แล้วก็กำลังจะไปเตรียมการนะครับกับญาติพี่น้องต่างๆให้มาบุกโจมตีขงเบ้งเอาแบบปะทะกันแบบจังๆเพราะมาถึงฝ่ายขงเบ้งเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจกับเบ้งเฮกมากนักนะครับเพราะว่าขงเบ้งนั้นก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังต่อเบ้งเฮกขงเบ้งนั้นพาลูกน้ององคาพยพส่วนใหญ่นะครับบุกลุกคืบเข้ามาข้ามแม่น้ำลกซุยมาแล้วไปตั้งมั่นอยู่ที่ค่ายนะครับของเบ้งเฮกนั่นแหละครับใช้พื้นที่ที่เบ้งเฮกเคยตั้งเป็นค่ายอยู่ทางฝั่งใต้ของแม่น้ำลกซุยนั้นทำเป็นค่ายที่มั่นสำคัญหลังจากนั้นก็เรียกบรรดานายทหารทั้งหลายมาให้สั่งการนะครับว่าให้บำรุงขวัญทหารบอกว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ ศึกในครานี้เนี่ยเราชนะมาโดยตลอดแต่เราก็ต้องปล่อยเบ้งเฮกไปขงเบ้งทำการชี้แจงกับนายทหารทั้งหลายที่อยู่ในที่นั้นนะครับบอกว่านี่เป็นกุศโลบายที่ทำการจับแล้วปล่อยถึง3ครั้งแล้วเนี่ยเพื่อให้หัวใจของเบ้งเฮกนั้นอ่อนลงเพื่อให้หัวใจของพี่น้องประชาชนชาวเผ่าม่านนั้นอ่อนลงให้เขารู้ว่าอย่าเป็นศัตรูกับเราเลยเรานั้นเหนือชั้นกว่าและเราก็มีเมตตาด้วยขงเบ้งยังได้พูดไปยังบรรดานายทหารทั้งหลายว่าเบ้งเฮกนั้นสติปัญญานั้นอ่อนด้อยเป็นยิ่งนักเพราะว่าเมื่อครั้งที่ขงเบ้งนั้นทำการจับตัวเบ้งเฮกในครั้งที่2เนี่ยก็ได้พาไปดูนะฮะค่ายคูประตูหอรบคลังแสงเสบียงต่างๆก็มีความมุ่งหมายอยากจะให้เบ้งเฮกนั้นมาปล้นค่ายมาปล้นสะดมอีกทั้งยังเอาฟางเฟิงคลุมปิดเอาไว้ก็หวังว่าเบ้งเฮกนั้นจะใช้ไฟมาเผานะฮะแต่เบ้งเฮกนั้นสติปัญญาอ่อนด้อยเป็นยิ่งนักไปใช้วิธีการแซงทำเป็นสวามิภักดิ์ซึ่งมันแย่กว่านะแล้วก็จับตัวได้แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องปล่อยไปครั้งที่3เพราะว่าเบ้งเฮกนั้นยังไม่สามารถที่จะยอมแพ้ด้วยใจได้ขงเบ้งก็บอกว่าลูกน้องทั้งหลายนะพวกท่านผู้ใต้บัญชาทั้งหลายเนี่ยท่านอย่าได้กังวลใจแล้วก็อย่าได้ท้อแท้เพราะว่าการทำความดีเนี่ยมันต้องใช้พลังกว่าเขาจะยอมรับด้วยใจการใช้กำลังไม่สามารถทำให้คนยอมรับด้วยใจได้แต่การใช้ความดีและแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นกว่าเนี่ยแต่ต้องมีความเมตตาด้วยเนี่ยจะทำให้ผู้คนนั้นยอม รับด้วยใจอันนี้สำคัญนายทหารทั้งหลายก็ทำการโอ้โหยกย่องนะครับขงเบ้งนะฮะพูดกันเสียงดังนับถือขงเบ้งประดุจดังมหาบุรุษในยุคโบราณเลยทีเดียวขงเบ้งก็ถ่อมตัวอีกครับบอกว่าข้าไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นหรอกจะไปเทียบข้ากับคนยุคโบราณที่เก่งขนาดนั้นได้อย่างไรข้าขงเบ้งทำงานสำเร็จก็เพราะการร่วมแรงร่วมใจของพวกท่านทุกคนจึงทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ไม่ใช่ข้าคนเดียวแต่เป็นเพราะพวกเราทุกคนผู้ใต้บังคับบัญชาของขงเบ้งได้ยินเช่นนั้นเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ยินดีปรีดากันใหญ่เลยครับขงเบ้งให้ความสำคัญกับลูกน้องเป็นอย่างมากนี่ก็ถือว่าเป็นภาวะผู้นำที่สำคัญนะครับความสำเร็จในกิจการงานของหน่วยงานหรือองค์กรใดก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้อง ให้เกียรติกับทุกคนที่อยู่ในหน่วยงานว่า ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกคนเนี่ยทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ดังเจตนารมณ์เลยทีเดียวครับนี่คือเรื่องราวของวรรณกรรมสามก๊กใน EP นี้ฮะการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กโดยผมอาจารย์มิกซ์ดร.ณัฐกฤตเปาอินมาบัดนี้ฮะขงเบ้งจับเบ้งเฮกได้3ครั้งแล้วก็ปล่อยไปทั้ง3ครั้งแต่เรื่องราวของเบ้งเฮกนั้นยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับยังมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกมากเลยทีเดียวแล้วก็เป็นช่วงที่ผมชื่นชอบแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับขอบคุณจริงๆฮะที่สนับสนุนกันมาในทุกช่องทางเลยทีเดียวขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขและพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ